วันนี้เรามาทำน้ำมันกัญชากันนะเจ้าแอนเอาไว้ใช้กินในครอบครัวเนาะไม่ได้เอาไปขายเนาะวิธีการทำน้ำมันกัญชาของผู้จัดทำคลิปก็มี อันนี้คือเรียกว่าเนปต้านะเจ้าคือน้ำมันเนปต้าคือ เอาไว้ใช้ในการ แช่ สมุนไพรนะเจ้าคือตัวนี้เราซื้อเราสั่งมาจาก Shopee เนาะ Shopee ในราคา299เนาะรวมทั้งค่าส่งก็เกือบ300กว่านิดๆนะจ๊ะอันนี้คือตัว ที่เอาไว้ใช้แช่ สกัดน้ำมันกัญชานะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะแล้วก็แฮมตัวนี้ก็คือน้ำมันบะเปานะจ๊ะ น้ำมันบะเปาในการใช้ผสมนะจ๊ะซึ่งสูตรที่เราใช้ทำนี่เป็นสูตรของอาจารย์เดชาเนาะจะเป็น น้ำมันบะเปา 97% แล้วก็น้ำมันกัญชา 3% นะเจ้าซึ่งการทำของเขานี่จะบ่มีกันเมากัญชานี่บ่มีนะเจ้าคือเป็นยาแต่เนาะ ถ้ามีการเมากัญชาหรือทำให้เมานี่จะบ่ใช่ยานะเจ้าอันนี้เป็นสูตรของเปิ้ลเนาะสูตรของเปิ้ลแล้วก็อันนี้ก็คือ ไอ ใบกัญชาแล้วก็ดอกกัญชาที่เราเก็บไว้เมื่อ ช่วง 6-7 เดือนที่แล้วนะเจ้าซึ่งเราปลูกไว้เพื่อเอามาทำยาโดยเฉพาะเนาะ อันนี้เราก็เก็บไว้ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ซึ่งเราก็เอาไปทำให้แห้งให้ก่อนเนาะอันนี้จะเก็บไว้ได้เมินนะเจ้าอันนี้ นี่เจ้านี่เดี๋ยวทางผู้จะทำจุดนี้ให้เนาะจะเป็นทั้งใบแล้วก็ดอกนะเจ้าจะมีลักษณะเช่นนี้เนาะ นี่คือใบของกัญชาแล้วก็น้ำมันกัญชาเนาะก่อนอื่นนี่เราก็เอาไอ้ใบหรือดอกของกัญชาที่เราเก็บไว้นะเจ้าเอาใส่ในถ้วยเนาะถ้วยนี้เราเตรียมไว้นะคือถ้วยนี้เนาะ ถ้วยจีอีนะเจ้า ใส่บล็อกพอประมาณเนาะอาจจะแบบขยี้ให้มัน เหลวหน่อยเนาะ ถ้าเราจะทำหลายๆรอบนะเจ้าหรือว่ารอบละ100แคปซูลนี่เราก็ต้องแช่ไว้2ถ้วยเนาะอันนี้ผู้จะทำจะ ทำ2ถ้วยเนาะ ก็คือแช่ไว้2ถ้วยเนาะแต่ก่อนหน้านี้ผู้จะทำมาแล้ว 3 4 5 ครั้งนะคะประมาณ 600-700 แคปซูลนะเจ้าเพราะว่า เอาไว้กินกันหลายคนเนาะอันนี้ก็คือ เรามาสาธิตเฉยๆเนาะอันนี้เรา ได้เนาะได้ไอ้กัญชาแห้งเรียบร้อยแล้วเป็นใบเป็นดอกเป็นเม็ดของมันเนาะเราก็มาขยี้ขยี้พอสมควรเนาะเสร็จเรียบร้อยก็เอา เปิ้นฮ้องว่า เนปต้าเนาะน้ำมันขาวอีกฮะเปิ้นว่าเรียกว่าน้ำมันขาวสำหรับใช้ในการ ผสม สมุนไพรโดยเฉพาะนะจะสังเกตว่าฉลากจะเป็นสีเขียวนะเจ้าอันถ้าเราซื้อใน Shopee นี่จะมีหลายแบบเนาะแต่เราเลือกที่ว่าแช่สมุนไพรเนาะเป็นสีเขียวเนาะเราก็เทเนาะเทให้พอท่วมใบแล้วก็ดอกกัญชาเนาะ ทั้งสองอันเลยเนาะ หนึ่ง เขย่าขยี้ก่อนขยี้ให้มันละเอียดนิดนึง เขาก็แช่ไว้ให้ท่วมเนาะ ท่วมน้ำมันกัญชาท่วมกัญชาแห้ง ปิดฝาเนาะ ปิดฝาแน่นๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ คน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 ไว้ แล้วก็เอาทิ้งไว้จีอี้นะคะทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงหรือประมาณ45 นาทีก็ได้ถึง1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงแล้วแต่เนาะ แต่อันนี้ผู้จะทำ ก่อนหน้านั้นก็ทิ้งไว้เกือบ2 ชั่วโมงก่อนนะเจ้าแล้วเขาก็ทิ้งไว้อีเนาะทิ้งไว้เลย แล้วก็หำเขาก็ฝาปิดนะเจ้า ฝาปิดไว้อย่างอีเนาะปิดไว้ทิ้งไว้เลยนะเจ้าและแหมถ้าได้เวลาแล้วเขาก็จะเอามา กรองด้วยผ้าขาวบางกับตะแกรงนะเจ้าเจ้านี่คือขั้นตอนการกรองเอา น้ำมันเอาน้ำกัญชานะเจ้าหลังจากที่เราใช้ ใบกัญชาดอกกัญชาแห้งเนาะแจกกับในน้ำมันแนปตาประมาณทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการ กรองนะเจ้ากรองด้วยผ้าขาวบางกับตะแกรงเนาะ อันนี้คือตะแกรงของเราเนาะ นี่เจ้า และอันนี้คือผ้าขาวบางเนาะผ้าขาวบางนะอันนี้คือเรา ทำไปแล้ว 2-3 รอบแล้วเนาะ อันนี้คือ เรากรองเอา ก็คลุมไว้จีนะเจ้าคลุมไว้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เอา น้ำมันแนปตากับไอ้กัญชาแห้งที่เราแช่ไว้นะ2 ชั่วโมงเรียบร้อยเจ้าเทลงไปนะเจ้ากรอง ในตะแกรง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ บีบเอาน้ำ นี่มันจะเป็นน้ำมันแนปตาเนาะน้ำมันที่เป็นเอาไว้สำหรับสกัดสมุนไพรโดยเฉพาะเนาะ เราซื้อมา จาก Shopee เนาะ นี่เจ้าเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จะดูใกล้ๆเนาะ ก็จะได้แบบน้ำมันแบบเหลืองๆเนาะ เหลืองที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาไปไล่เอาน้ำมันแนปตาออกนะเจ้าโดยผ่านความร้อนของหม้อหุงข้าวเนาะ เจ้า นี่เจ้าอันนี้เรากรองด้วยตะแกรงกับผ้าขาวบางเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่น้ำมันจะออกเหลืองๆหน่อยเหลืองจาก ใบสมุนไพรกัญชาเนาะ นี่จะนี่ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาไป ไล่ด้วยความร้อนเนาะ เอาน้ำมันแนปตาระเหยออกไปให้มันเหลือแต่ ที่แบบเป็นน้ำมันแห้งๆติดก้นหม้อเนาะ เจ้านี่คือขั้นตอนการ ไล่น้ำมันแนปตาออกจาก ใบกัญชาที่เราแช่ไว้นะเจ้า เสียบปลั๊กเนาะ เป๋นหม้อหุงข้าวรุ่นเก่า เสียบปลั๊กหื้อหม้อหุงข้าวฮ้อน แล้วก็ไล่หื้อน้ำมันระเหยออกไปนะเจ้า เอาหม้อหุงข้าวก็เริ่มฮ้อนแล้วนะเจ้า แล้วก็เริ่มจะไล่น้ำมันแนฟตาออกไปเนาะ หื้อมันแห้งเนาะ เอาจ๋นหม้อแห้งนะเจ้า เฮาก็ค่อยๆ แบบเงี่ยง เงี่ยงไปจะอี้นะเจ้า ความฮ้อนก็จะไล่ไปเนาะ ระเหยออกไป จะอี้นะเจ้า เอาจ๋นหื้อมันระเหยจ๋นเสี้ยงเนาะ น้ำมัน อันนี้คือก๋านกลั่นเอาน้ำมันกัญชานะเจ้า เพื่อจะเอามาทำเป็นยาแคปซูล กัญชาแคปซูลเนาะ หลังจากนั้นก็จะมี มันจะมีแบบเหลืองๆ จะอี้เนาะ เหลืองๆ ติดหม้อจะอี้ ก็คือเนี่ยแหละ คือตี้มันมาจากน้ำมันตี้เรียกว่าน้ำมันกัญชาเนาะ เอาจ๋นแบบหม้อแห้งเลยเนาะ แห้งบ่มีน้ำมันแนฟตาเหลืออยู่เนาะ ก็จะได้ประมาณอย่างอี้เนาะ เสร็จเรียบร้อย แห้งจ๋นระเหยออกไปเสี้ยงหมดแล้วเจ้า เฮาก็ปิดไฟความฮ้อนออกไปเนาะ หื้อคาไว้ในหม้อนี้ประมาณสัก 2-3 นาทีเนาะ เพื่อความแน่ใจ๋ตี้จะไล่น้ำมันแนฟตาหื้อระเหยออกไปหื้อหมดๆ นะเจ้า ตี้สีเหลืองๆ ของน้ำมันกัญชาติดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาน้ำมันบะป๊าวนะเจ้า อันนี้น้ำมันบะป๊าวของยี่ห้อนี้เนาะ เฮาซื้อต๋ามร้านค้าใก้บ้านเนาะ เทเข้าไปนะเจ้า เทพอประมาณเนาะ จ๊อนนะเจ้า เคาะบริเวณตี้น้ำมันกัญชาติดก้นหม้อนะเจ้า ตี้มันเหลืองๆ เนาะ นี่เจ้า เคาะหื้อมันมาผสมกับไอ้น้ำมันบะป๊าวตี้เฮาเทเข้าไปนะเจ้า มันก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือเคาะออกหื้อมันเสี้ยงๆ นะเจ้า อันตี้ติดเหลืองๆ นี่เป๋นน้ำมันกัญชาทั้งนั้นเลยนะเจ้า มันก็จะออกแบบเหลืองๆ ของน้ำมันกัญชาเนาะ นี่ตี้ติดก้นหม้อเนาะ นี่คือขั้นตอนของก๋านทำน้ำมันกัญชา เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาแบบลักษณะสีเหลืองๆ จะอี้นะเจ้า เหลืองๆ อี้เนาะ เจ้า เฮาก็อาจจะเติมน้ำมันบะป๊าวไปแหมสักหน้อยนึ่งเนาะ นี่เจ้า มันจะออกลักษณะจะอี้เนาะ เหลืองๆ นี่เนาะ ก็จะประมาณได้ว่าอี้เนาะ เป็นของสลิงเนาะ สลิงดึงขึ้นมาแล้วก็ ดึงแล้วก็ อย่างนี้นะเจ้าคือ เมื่อน้ำยามัน คลุกเคล้า ผสมกันแบบเจ้า ดึงสลิงแล้วก็ฉีดลงไปอีกเนาะ มันจะได้ผสมกันระหว่างน้ำมันกัญชากับน้ำมันเปล่าๆเนาะ อันนี้คือผู้จะทำมาเมินแล้วอาจจะมี หูเนาะหูวิธี การทำเนาะ ก็จะทำมันคลุกเคล้าจะอี้นะเจ้า เนาะ ทั้งหมดช่องนี้ก็จะมี100แคปซูลนะเจ้าเราซื้อมาอี้มันจะเป็นหลุมอี้เนาะเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาตั้งลงมาวางไว้นะเจ้าแล้วก็เราก็ซื้อแคปซูลใสเนาะแคปซูลใสเบอร์0มาเนาะ เบอร์0นี่ก็จะบรรจุได้500มิลลิกรัมเนาะถ้าเป็น สมุนไพรผงเนาะแต่อันนี้เรามาทำเป็นน้ำมันกัญชาเนาะเราจะบรรจุน้ำมันลงไปเนาะเราก็ซื้อมาอันนี้ผู้จะทำสั่งซื้อใน Shopee นะเจ้าในราคา99รวมทั้งค่าส่งก็123บาทนะเจ้าอันนี้เป็นแคปซูลใสเนาะแคปซูลใสเบอร์0เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาทำการแยกระหว่าง ไอตัวแคปซูลตัวยาวแล้วก็ฝามันเนาะแล้วก็มาใส่ตรงบริเวณที่ช่องสำหรับใส่แคปซูลเนาะแล้วก็เอาฝาแยกไว้หนึ่ง แยกไว้ตีหนึ่งนะจ๊ะแล้วเขาก็ดึงอีกจนให้ครบ100นะ100ช่อง100หลุมเนาะ หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า100แคปซูลเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแคปซูลใสเนาะที่เราใส่แล้วอันนี้ แยกฝานะจ๊ะแยกฝาออกจากกันเนาะ ตอนนี้เราใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ เมื่อคลุกเคล้าดีแล้วเนาะ เราก็ เอามา ใส่ อันนี้ขวดนี้จะเป็นขวดสำหรับหยดลงในแคปซูลนะเจ้าอันนี้เราก็ซื้อใน Shopee เหมือนกันนะมันจะเป็นแบบฝาแหลมๆหน่อยเนาะ อันนี้เราได้น้ำยาเรียบร้อยละน้ำมันกัญชาผสมกับน้ำมันเปล่าๆนะเราก็ใส่ลงในหลอด ที่เราจะเอาหยดไว้ใส่ในแคปซูลใส่เนาะ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ใส่ให้หมดนะเจ้า อันนี้เราก็จะได้ขวดจีอี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นฝาเนาะ นี่ก็จะได้อีนะจ๊ะ1ขวดเนาะนี่ แต่เรามี2ขวดเนาะก็ใส่จน เมื่อครบ2ขวดไปเลย ใส่เข้าไปนะจ๊ะ เอาเสร็จเรียบร้อยนะเจ้าเราก็จะได้2ขวดจีอี้เนาะ2ขวดจีอี้นี่เราก็เอามาใส่ลงในแคปซูลที่เราใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแยกฝาออกจาก ตัวแคปซูลเนาะ แล้วก็เอาไปใส่ตามหลุมสำหรับบรรจุแคปซูลนะเจ้าที่เราซื้อมาเนาะเราซื้อมาไว้เมื่อไรเตอะ นี่ใส่ทั้งหมดนี่จะมี100หลุมเนาะ100แคปซูลเนาะอันนี้เราก็จะยดเป็น จีนะเจ้าโยดไปนะเจ้าโยดเอาจนเต็ม100เลยเนาะมันอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามันใช้มือทำเนาะ ใช้มือทำมันก็จะโยดจีนะเจ้า โยดที่ครบเลย โยดไปเรื่อยๆนะเจ้า ก็ค่อยๆโยดไปเนาะแต่อาจจะแบบช้าหน่อย แต่เราทำไว้กินเองเนาะไม่ต้องกลัวเนาะว่าเราจะได้ทำไว้ขายเลยอย่างเงี้ยเนาะ มันจะโยดจุดเที่ยงเลยเนาะ เจ้าขั้นตอนนี้นี่ใช้ความละเอียดมากเลยนะเจ้า ต้องหยด น้ำมันกัญชาเข้าไปในแคปซูล อย่างระมัดระวังนะเจ้า เป็นขั้นตอนที่ ใช้ความพยายามมากๆเลยนะเจ้า ตอนนี้เราก็ หยดยอดมาหยดจนเกือบจะหมด100แคปซูลนี้เนาะ ค่อยๆไปนะเจ้าใจเย็นๆนะเจ้า เป็นขั้นตอนที่มันระมัดระวังมาก บางทีก็ อาจจะหกบ้าง เพราะมันละเอียดมากเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้100เต็มแคปซูลแล้วเนาะทั้งหมดนี้100แคปซูลหลังจาก ที่เราใส่น้ำมันกัญชาไปแล้วนะเจ้าเราก็หยิบดึงแคปซูลออกมา1แคปซูลเนาะแล้วเราก็ใช้ฝาที่เราแยกสวมเข้าไปนะเจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็แยกใส่ในนี่เนาะแล้วเราก็หยิบฝามาแล้วเราก็ดึง ตรงตัวที่ตัวของมันนี่แล้วก็สวมเข้าไปนะเจ้าอันนี้เป็นวิธีการทำด้วยมือเนาะ ด้วยมือเนาะไม่ได้ทำจากเครื่องจักรเนาะอันนี้ก็จะกลายมาเป็นจีนะเจ้าแล้วก็ใส่อย่างนี้หลังจากนั้นเราทำเรียบร้อยก็แยกนะเจ้าก็จะได้ประมาณนี้เนาะนี่ก็คือน้ำมันกัญชาทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าวันนี้เราจะทำได้กี่แคปซูลกันเนาะ ถ้าว่ามีคนกินหลายคนเนาะบอกว่าคุณยายแล้วก็ตัวผู้จะทำเองแล้วก็คุณตานะเจ้า นี่วันละ2แคปซูลนะเจ้าก่อนนอนเท่านั้นนะเจ้านี่จะเป็นยาเนาะ บำรุงความจำเนาะ ไปกำลังจะชราละจะต้องบำรุงกันหน่อยเนาะ นี่เจ้าปวดข้อปวดกระดูกเนาะแล้วมันมีผลอย่างอื่นตัวนะเจ้าของสูตรของอาจารย์เดชานะเจ้าได้ยินว่า รักแก้โรคมะเร็งอย่างตัวเนาะแต่เต้าที่ผู้จะทำ กินมาประมาณเกือบ2 ปีที่ผ่านมาที่แล้วมามันช่วยได้ดีแต่แล้วก็ ทดลองกับตัวเองมันดีจริงๆนะเจ้าคือ มันทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเยอะเลยก็ขาดหายไปเกือบ2 ปีก็รู้สึกว่า ปวดหลังกลับมา เหมือนมาอีกครั้งเนาะก็เลยจะต้อง ทำกันใหม่เนาะกินกัน แหมครั้งหนึ่งแต่บ่ต้องกลัวว่ามันจะมีผลกับไตนะเจ้าเพราะว่าผู้จะทำนี่เคยไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีอยู่แล้วเนาะ ก็คือ ค่าไตไม่ได้เพิ่มขึ้นจากการกินน้ำมันกัญชานะเจ้าแล้วก็บางคนจะคิดว่าค่าน้ำมันคอเลสเตอรอลสูงจากไอ้น้ำมันมะพร้าวไม่ได้มีผลนะเจ้าคือค่าน้ำมันที่ว่าสูงจากน้ำมันมะพร้าวนี่จะเป็นค่าไขมันตัวดีนะเจ้าที่มันจะไปทำให้ค่าไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันตัวเลว คือไปช่วยขจัด พวกไขมันตัวเลวนะเจ้าไม่ได้มีผลอย่างเลยนะเจ้า แล้วก็เรากินแค่คืนละ2แคปซูล แทบจะไม่ได้มีผลข้างเคียงอย่างกับร่างกายเลยนะจ๊ะมีแต่ผลดีอย่างเดียวเนาะเต้าเจที่ผู้จะทำได้กินมานี่ก็คือได้พิสูจน์แล้วเนาะ เจ้า เดี๋ยวเราขออนุญาตทำให้หมดก่อนเนาะ เจ้าไอตอนนี้เราก็ทำ น้ำมันกัญชาแคปซูลเสร็จเรียบร้อยนะเจ้ารวมถึงหมดวันนี้เราทำได้925แคปซูลนะเจ้า เราก็จะเอาใส่ในขวดชาเก็บไว้กินเนาะ เก็บไว้กินถ้าสมมติว่ากิน3คนในครอบครัวก็จะมีตามียายแล้วก็ผู้จะทำเนาะกินวันละ2แคปซูล925เม็ดหรือว่าแคปซูลนี้ก็จะกินได้ประมาณ4เดือนปลายหรือเกือบ5เดือนนะเจ้า มันต้องกลัวว่ากินแล้วจะเมานะเจ้าเพราะว่าเป็นสูตรของอาจารย์เดชาเนาะสาเหตุที่ผู้จะทำมีแรงบันดาลใจในการทำน้ำมันกัญชากินในครอบครัวฮูก็ข่าวว่าเพราะอย่างคือเมื่อ 4-5 ปีก่อนเนาะคุณตาเนาะตอนนั้นนี่เปิ้นเหมือนกับว่าเปิ้นเป็นโรคปวด ขาปวดอะไรอย่างนะเป็นมา3 4 5 6 7 ปีนะมาหายแล้วเปิ้นก็ใจ ยาพวกยาคลายเส้นพวก ยาแก้ปวดต่างๆที่ซื้อในท้องตลาดนะเจ้ากิน เมินประมาณเดือน2เดือนแล้วเปิ้นไปตรวจค่าไตเปิ้น ค่าไตเปิ้นลดลงนะเจ้าคือหมอที่โรงพยาบาลก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่า เห็นมาเมินจะได้ฟอกไตเนาะแต่เราก็บอกว่าถ้าบ่กินก็บ่ได้เพราะว่าคุณตาแกทนบ่ได้แกปวดแกต้องใช้ตลอดเป็นประจำตลอดเลยแล้วก็ผู้จะทำก็เลยหาวิธี ที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ยาแก้ปวดคลายเส้นต่างๆเนาะบางทีก็ไปฉีดยาแก้ปวดตามคลินิกต่างๆเนาะทำให้ไตของคุณตาเริ่มจะเสื่อมเริ่มจะเป็นไตวายเรื้อรังเนาะแล้วก็ ผู้จะทำเองก็เลยค้นใน YouTube หรือว่าใน อินเทอร์เน็ตเนาะไปเจอใส่ ไอ้น้ำมันกัญชาของอาจารย์เดชาเนาะก็เลยศึกษาแล้วก็เข้าไปดู ปรากฏว่า เราสามารถทำได้ ด้วยตัวเองได้เนาะก็จะมีสูตรการทำของเปิ้นผู้จะทำก็เลยเข้าไปดูแล้วก็เลยลองทดลองทำหลังจากคุณตาได้กินน้ำมันกัญชาที่เราได้ทำไปนี่ ประมาณเกือบ ทดลองมาเกือบเดือนปรากฏว่าอาการปวดของคุณตาก็หายไปหลังจากนั้นคุณตาก็กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง บ่ใช้ยาพวกยาแก้ปวดหรือยาที่ซื้อในท้องตลาดยาคลายเส้นแหมแล้วก็เลยกินมาเกือบประมาณเกือบปีปีปลายการเจ็บปวดหรือว่าปวดหลังปวดเอวปวดขาของคุณตาก็หายไปหลังจากนั้นคุณตาก็หยุดกินมาเกือบ2 ปีตอนนี้ก็บ่มีอาการปวดอย่างแล้วนะเจ้าแล้วก็แถมอย่างนึงคนผู้จะทำเองก็ เหมือนเป็นโรคปวดหลังอย่างมาตลอดเนาะอาจจะเนื่องจากว่า คนโบราณสมัยก่อนก็บอกว่าถ้าเคยถูกหมาขบหรือหมาดามขบนี่หรือว่าหมาอย่างขบน้ำลายหมามันเข้าไปในเลือดของเราเหมือนกับเลือดเราเป็นเลือดเสียนะจ๊ะมันจะมีจุดมันๆออกตามบริเวณผิวหนังเนาะผิวหนังอาจจะเขียวจะช้ำอย่างโดยบ่ฮู้สาเหตุเปิ้นฮ้องว่าเลือดเสียเนาะผู้จะทำก็เหมือนกันเนาะคือมีอาการปวดหลังปวดอย่างมาตลอดแล้วก็ คือเป็นโรคประจำตัวเลยก็ว่าได้แต่เราบ่อยากจะกินยาแก้ปวดเนาะเราก็อดเอาแล้วหลังจากนั้นก็กินน้ำมันกัญชาเนี่ยกินมาเกือบเมินเหมือนกันประมาณเกือบ2 ปีหลังจากหายปวดก็เลยหยุดไปหยุดยาวเหมือนกันเนาะก็คือหมายถึงว่าหยุดเกือบ2 ปีมาเนี่ยแล้วก็อาการปวดมันก็เริ่มกลับขึ้นมาภายในตี2ตีเนี้ยแล้วโอ้แบบ ทรมานขนาดเลยเนาะผู้จะทำมันก็คิดว่าหนึ่งอาจจะมีพายุเข้าหรือมีฝนก็เลยมีอาการปวดแต่มันเหมือนกับก้มมาได้เลยนะคะคือเวลาจะใส่กางเกงหรือใส่เสื้อนี่ต้องแบบงอแบบปวดทรมานขนาดเลยก็เลยคิดว่าจะต้องหาทางที่จะกลับมาทำใหม่แล้วเริ่มกินใหม่นะอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่า อย่างน้อยก็จะทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเนาะก็เลยอยากจะเผยแพร่เนาะหรือว่าอันนี้คือเราไม่ได้ขายนะจ๊ะเราสามารถรักษาคนในครอบครัวเราหรือกินเพื่อรักษาตัวเองเนาะคือไม่ได้แนะนำเพื่อที่จะเอาทำขายเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะคือประคับประคองคุณตาของเราเนาะคือแบบเหมือนแก่แล้วอีเตอร์ประมาณสัก84 85แล้วเนาะก็คือ ถ้าสมมุติว่าวาระสุดท้ายของเปิ้นบ่มีเราก็อยากจะให้เปิ้นไปด้วยความสงบนะบ่ได้ทุรนทุรายบ่ได้เจ็บปวด บ่ใช่ว่ามันจะมาฟอกไตตอนแก่แล้วก็ทุกข์ทรมานทั้งคนดูแลคุณยายก็แก่แล้วใครก็บ่สามารถดูแลอย่างผู้จะทำเองก็ต้องดูแลลูกเนาะแล้วก็จะต้องมาดูแลคุณตาคุณยายแหมก็จะต้องลำบากเนาะก็เลยจะต้องหาวิธีทาง ที่จะทำให้ชีวิตคุณภาพดี ตึงคุณตาคุณยายเนาะแล้วก็เลยกินกันทั้งครอบครัวแต่อู้ถึงผลตอบรับที่เราทำเองกินเองนี่ก็คือเราพิสูจน์ได้เองว่ามันดีแต่นะคะไม่ใช่เฉพาะว่าจะแก้ปวดอย่างเดียวแต่คุณสมบัติของพวกน้ำมันกัญชานี่ในสูตรของอาจารย์เดชานี่ผู้จะทำเชื่อเลยว่าดีเพราะว่าไม่ได้ทำให้เมาหรือว่านี้เพราะว่าแค่มันเป็นน้ำมันกัญชาแค่ 3% อย่างใดอย่างใดมันก็ตึงบ่มีวันที่จะเมากัญชาแน่นอนและบ่มีวันที่จะติดเพราะว่าส่วนเนี้ยคือเป็นส่วนที่เราเอามาทำยาจริงๆเนี่ยอย่างคนสมัยบัดเดี๋ยวนี้เขามุ่งเน้นที่จะเอาไปเหมือนกับโจมตีว่ากินแล้วติดหรือเมาหรือว่าทำให้เหมือนหลอนประสาทที่จริงถ้าเราเอามาทำในสัดส่วนที่ถูกต้องหรือที่เหมาะสมเป็นยาชั้นดีอย่างหนึ่งเลยนะคะเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่เราบ่ควรมองข้ามอย่างมากเลยนะคะ ก็คือผู้จะทำก็อยากจะ แนะนำเนาะหรือว่าใครมีความคิดเห็นอย่างใดก็ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนเนาะอันนี้ผู้จะทำก็แค่มาเปิดเผยเลยเผยแพร่ในความรู้ที่ผู้จะทำได้ทำมาและทดลองมากับตัวเองเนาะศึกษาค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตนะคะวันนี้เราก็ จบคลิปไว้ค่ะไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเอาบรรจุใส่ในขวดไว้กินนะเจ้าอันนี้เป็นขวดขอแนะนำว่าเป็นขวดชาสีชาจะดีที่สุดนะเพราะว่ามันกันแสงกันอะไรอย่างได้เนาะเจ้าขอจบคลิปไปในวันนี้นะนะคะ